การดูแลพ่อกับแม่ตอนที่อายุเยอะแล้วอะสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็อยากจะเห็นเขามีความสุขสุขภาพแข็งแรง สามารถไปเที่ยวกับเราได้ แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตของตัวเองได้ พื้นฐานคือมีเท่านี้เลย เราก็เลยอยากจะหาอะไรก็ตามที่ทำให้แม่เขามีสุขภาพในชีวิตประจำวันน่ะที่ดีขึ้น สิ่งที่เรากังวลก็คือพวกสารพิษที่มันสะสมในร่างกาย เราก็เลยอยากจะได้อะไรที่มันเป็นเชิงสมุนไพรอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่า ก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรอง แล้วก็ทำงานร่วมกับมช.มีความน่าเชื่อถือ เราก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้น่าเชื่อถือดี ตัวสมุนไพรที่อยู่ข้างในก็มีหลากหลาย เป็นตัวหนึ่งที่เราเริ่มต้นให้พ่อกับแม่เขาลอง
มันอร่อย มันทำให้เราอยากกินโดยไม่เบื่อ เราไม่นึกว่าเรากินยาไง ถ้ากินยาเรายังเบื่อ ฉันต้องกินอันนี้แหละ ในชีวิตประจำวันฉันจึงจะสดชื่น พอความสดชื่นมาแล้วอะไรดีๆมันก็ตามมา เดินออกกำลังก็ไปเจอคนนู้นคนนี้คุยไปเรื่อยเปื่อย มันก็ได้ความสุขกลับมา
จนระยะเวลามันผ่านไปเรื่อยๆสิ่งที่มันทำให้เราเห็นก็คือมันทำให้พ่อกับแม่เราแข็งแรงคำว่าแข็งแรงก็คือการเจ็บป่วยในชีวิตประจำวันอย่างเช่นการเป็นหวัดอะไรเงี้ยมันไม่มีเลยไม่มีเกิดขึ้นเลย
ไม่มีเป็นหวัดไม่มีเป็นไข้อะไรไม่มีจริงๆนะ อันนี้จริงๆ
เขาสดชื่นแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตของตัวเองอย่างพ่อเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ใช้ชีวิตอยู่กลางแดดอะแต่เขากลับไม่ป่วยเลยเขามีแรงที่จะทำงานแบบนี้ได้เยอะๆแม่ก็ไปออกกำลังตอนเช้าใช้ชีวิตกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวกับพวกเราได้อันนี้คือสิ่งสำคัญแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วว่าสมุนไพรตัวนี้มันมีผลกับการที่ทำให้พ่อกับแม่เรา มีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น แม่ลูกก็สัมภาษณ์กันเองใช้งานทั้งแม่ทั้งลูกเลย